เราสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้จะมาดีดตัวขึ้นกัน ขึ้นบนกระจานฟ้านั่นเอง โอเคนะคะ ตอนโอเคตอนเออเออ โอเคนะคะ ตอนนี้ก็ได้ทำการสร้างเครื่องมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะมาสอนสร้างในทีหลังนะสอนเดี๋ยวอันยิงนี้เสร็จเดี๋ยวมาสอนสร้างนะคะ โอเค ให้เรายืนตรงนี้แล้วเราไปกดปุ่มตรงนี้นะคะ แล้วเรารอสักครู่หนึ่ง และรอสักแป๊บแล้วปุ้มขึ้นเลย วู้ขึ้นบนท้องฟ้าเลยเนี่ย เอื้อโอ้โห รูไปเริ่มเลยอะ อุ้ยกลับมาที่เดิมนี่นะอ๋อที่เดิมอะไรอะ ตรงนี้นะคะเราจำได้ว่าเราปักไฟไว้โอเค งั้นเดี๋ยวไปดูวิธีสร้างกันเลยนะคะ โอเคนะคะ วิธีสร้างก็อันดับแรกให้เราเตรียมบล็อกนี้ที่มันเป็นแบบนี้ ต่อมาเตรียม เอออะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ อะไรก็ไม่รู้นั่นแหละอะไรก็ไม่รู้ จำไม่ได้ redstone เออ แล้วก็ ที เอ็น ที นะคะ แล้วก็ปุ่มกดแบบนี้นั่นเอง โอเค อันดับแรกให้เราวางอย่างนี้ไปหนึ่งสอง สามสี่แล้วก็ ตรงนี้อีกให้มันหันหน้าเข้าตรงนี้ฮะหนึ่งสองสามสี่ แล้วก็ หนึ่งสองสามสี่แล้วก็ หนึ่งสองสามสี่เสร็จนะคะแล้วให้เรากดกดย่อนะคะกดย่อสายย่อ แล้วเราก็กดวางเข้าไปบนข้างบนนี้นะคะบนเนี้ย ให้กวางข้างบนนี้เสร็จวางตรงพื้นดินตรงนี้ด้วยนะ แล้วก็กดทำมาอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนครบทุกด้านนะฮะ ครบทุกด้านเลยให้จนให้แบบ ครบทั้งหมดด้านทั้งสี่ด้านสี่มุมสี่ด้านสี่บลาบลาอะไรนั่นแหละค่ะ หนึ่งสองสาม อุ้ยปึ๊บจึ๊บ อันดับต่อไปนะคะให้เราเนี่ยเอา redstone วางตรงนี้เลย นะคะแล้วให้เราเอาปุ่มกดวางไว้ตรงนี้ และให้เราวาง ที เอ็น ที ไว้ไปให้หมดเลย แล้วเราก็วางให้ทั่วแบบนี้เลยนะคะ แล้วหลังจากต่อไปแล้วเราก็กดปุ่มตรงนี้เพื่อเป็น จ้า ชู แบบ โอ้ เชื่อ โอเคนะคะก็ลงกันโอ้โหทำไมนี่รูใหญ่กว่าเดิมอะดืบดืบ โอเคนะคะก็ อืม ก็ขอจะพี่ไปเพียงเท่านี้ถ้าเกิดทุกคนชอบก็อยากให้เราทำอีกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะคะ บ๊ายบายสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย ชุบชุบฟูชุบฟูชุบฟู ชุบฟู อุ้ย บ๊ายบาย